สวัสดีค่ะทุกท่าน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ นุชนะคะ ตอนนี้นุชยืนอยู่หน้าที่ดินผืนหนึ่ง ขนาดที่สวยมาก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ความกว้างของที่ดินผืนนี้อยู่ที่ สิบสี่ เมตร ลึกเข้าไป สามสิบหก เมตรนะคะ จะเห็นว่าที่ดินเนี่ยมีการถมแล้ว อันนี้เป็นที่ดินเก่า เพราะฉะนั้นถมอัดแน่นมาก ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นนุชเดินเข้ามาใช่ไหมคะ จากปากทางเนี่ยเราจะพบว่าถนนที่นี่เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดี และนุชเดินเข้ามาแค่ สองร้อย เมตรเองค่ะ ก็ถึงที่ดินผืนนี้แล้ว สิ่งหนึ่งที่นุชอยากจะนำเสนอก็คือ เรามาดูสิ่งแวดล้อมรอบๆนะคะ ทำไมถึงบอกว่าที่ดินผืนนี้เหมาะกับการปลูกบ้าน ลองมองรอบๆดูสิคะ เห็นไหมคะ ตรงข้ามของที่ดินผืนนี้ก็เป็นบ้านหลังงามอยู่หลังหนึ่ง นุชว่าที่ดินก็ไซส์ประมาณร้อยกว่าวาเนี่ยเหมือนกัน ถัดไปก็เป็นบ้านที่สร้างอีกหลังหนึ่ง การก่อสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง ก็แสดงว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะคะ คนที่อยากได้บ้านแถวพุทธมณฑลสายสอง ตรงข้ามปั๊มปตท.จะมีซอยที่เข้ามาเป็นซอยของวัดบุญยประดิษฐ์นะคะ เข้ามาเพียง หกร้อย เมตร ก็จะได้พบที่ดินผืนนี้ เราสามารถสร้างบ้านตามอิสระที่เราชอบได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางด้วยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดต้องการพื้นที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวยๆ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวา ริมถนนพุทธมณฑลสายสอง เข้ามาเพียง หกร้อย เมตร ติดต่อนุชได้นะคะ ที่ดินผืนนี้เหมาะมากเลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ